ช่วยอวยพรให้กับ Uranus Clinic หน่อยครับ
ค่ะก็ Uranus Clinic 6 ปีนะคะมุกก็ขอให้ยูเรนัสเป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆรวมถึงตัวหนูก็จะอยู่ในทุกๆปีเช่นกันนะคะ
อันนี้แอบบอกใครหรือเปล่าฮะ
บอกบอส
<laughs> นะอ้าวสุดท้ายครับให้น้องมุกดาฝากผลงานหน่อยตอนนี้มีละครมีซีรีส์ช่องทางไหนให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะแล้วซีรีส์ที่กำลัง on air อยู่ก็คือ 30 เพิ่งเริ่มต้นค่ะก็ on air ทาง Disney Plus Hotstar ค่ะก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งผลงานทวินร่างฉันวิญญาณเธอค่ะทางช่องวัน 31 อะไรนะ 28 ขอโทษค่ะ
อ๋อผิดวันเหรอฮะ
ผิดวัน28 ตุลาคมนี้นะ
28 ตุลาคมนี้ได้ชมกันอย่างแน่นอนขอเสียงปรบมือให้น้องมุกดาด้วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า
พรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุด
ค่ะวันนี้ก็มางานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ Uranus Clinic นะคะก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งกับ Uranus Clinic แบบเต็มตัวแล้วก็อยากฝากทุกๆคนเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะดูแลผิวหน้าของตัวเองที่ไหนก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะลองมาลองที่ Uranus Clinic มาตรวจสภาพผิวหน้าแล้วก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ
เลยพี่อะไร
ยังไงนะคะ
เออแค่ถามว่ามีแฟนไหม
มีแฟนไหม
คำถามแรกเลยเหรอคะ
ถามแรกเลยงงปะ
แปลกๆใหม่ๆไงปกติเราจะถามเรื่องนักแสดงอิสระกับผลงาน
หัวใจ happy ค่ะตอนนี้
happy ยังไงในความหมายของเราลูก
เออ
ก็อย่างที่บอกไปว่าค่ะว่าเรามีคนที่เราคุยด้วยแล้วก็ศึกษาอยู่ตอนนี้เราก็ยังคุยกันอยู่ <laughs> ก็คุยกันไปในทางที่ดี
เออช็อก ช็อกอยู่เหรอ
soft อยู่พี่ไม่เคย
ช็อกอยู่
เพราะปกติ
มา soft เลย
คำถามมุกอยู่ท้ายๆพี่ว่าพี่เอาเริ่มก่อนเดี๋ยวค่อยถามงานตอนที่หลัง
เออ
โอเค
แบบใหม่
ค่ะก็หัวใจก็ชมพูอยู่
โอ้
มันมีเราจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาเขาเมื่อไหร่
จริงๆก็เห็นกันอยู่แล้วนะคะหมายถึงว่าคือเวลามุกจะไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยตัวมุกก็ไม่ได้ปิดว่าแบบเราจะไปกินข้าวหรือเราจะไปไหนอะไรยังไงกับใครแต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้แบบถ่ายรูปหรือพูดออกมาตรงๆจริงๆจังๆหรืออะไรขนาดนั้นเพราะว่าตัวมุกเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
เออ
ชอบความสงบแล้วก็ไม่ค่อยแบบจะเป็นนิสัยส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดหรือบอกใครๆมากมาย
อ่า ไม่งั้นพี่ถามมันมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราไหมเวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน
ไม่มีค่ะถ้าแบบชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะคือแบบเราก็ไปข้างนอกแบบกินข้าวเจอคนในร้านอาหารอะไรเงี้ยเราก็ปกตินะคะเราไม่ได้หลบหรือว่าทำเป็นว่าเราไม่รู้จัก
ไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นใช่ไหมไม่ใส่แมสอ่ย่างนี้เหมือนในละคร
ไม เราปกติเลยแต่ว่าแค่เราอาจจะ ไม่ได้โชว์ภาพมันออกมาว่าเราไปกินข้าวด้วยกันนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าแล้วเวลาไปอย่างเงี้ยคนก็ฮือฮาไหมเพราะปกติเขาไม่ค่อยเห็นมุก
เขาก็แบบ
ใน part นั้น
ซุบซิบซุบซิบว่าแบบเอ้ยใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่เป็นข่าวหรือเปล่า
มากับใคร
ละครละครเนี่ย
ไม่เขาก็จะมีแบบแอบสงสัยเพราะว่าเวลาหนูไปข้างนอกเงี้ยหนูจะแบบชิลมาก
อาใช่
แล้วก็แบบหน้าสดมากแล้วก็แบบชิลชิลเลยอ่ะเขาก็จะมีความแบบ
อ่า
ใช่หรือเปล่าคุ้นๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยินตลอด
แสดงว่าเราก็เห็นบรรยากาศโดยรอบข้างที่เขามองมา
ซุบซิบซุบซิบยังไง
ก็ซุบซิบว่าเอ้ยใช่คนนี้หรือเปล่าเห็นเขาเป็นข่าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแนวนั้นว่าเอ้ยนั่นมุกดานี่เขามากับคนอื่นเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเขาบอกนี่หน้าคล้ายมุกดาเหรอ
ไม่มีค่ะ <laughs> เป็นหนูนี่แหละใช่
<laughs> ก็คือมุกดาเลยแต่ว่าเราก็สบายใจที่จะแบบว่าไม่ได้ปิดไม่ได้
ไม่ได้ปิดค่ะก็อย่างที่บอกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าเราอยากจะแบบ พูดมาตรงๆขนาดไหนขนาดนั้นไหมนะตอนเนี้ยเราก็ยังค่ะแต่ถามว่าเรา
อืม
happy ไหมเราศึกษากันอยู่นะจริงๆนะตอนนี้
สบายใจไหมกับความสัมพันธ์นี้
สบายใจค่ะสบายใจก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนและไม่ได้มีอะไรที่กดดันซึ่งกันและกันเราก็แบบเป็นตัวเองได้
อืม ที่ถามใน part ของความเป็นอาชีพของเราคิดว่าถ้าเราเปิดตัวว่าเรามีแฟนมันจะมีผลกระทบกับเราไหม
คะ ถามว่าผลกระทบมีไหมหนูว่าคงมีนิดหน่อยแหละค่ะแต่ถามว่า หนูยึดนิสัยตัวเองดีกว่าว่าคือตั้งแต่ไหนแต่ไรมาตัวมุกอะเป็นคนไม่ค่อยเปิดเรื่องความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ถามว่าเราพูดออกสื่อไหมว่าเรามีเรารับรองเรามีแน่นอนค่ะแต่ว่าด้วยนิสัยเราจริงๆเราแค่เป็นคนไม่ชอบเปิด
อืมอืม อืม
ไม่ค่อยชอบเปิดเฉย
แล้วมันจะมีผลต่อความจิ้นของเราไหม
ๆ หนูว่าทุกๆคนเข้าใจแล้วค่ะตอนเนี้ยมุกว่าคือการทำงานของเราอะเราชัดเจนแล้วว่าเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่มากๆคือยังไงเราก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยเรายังมี
อืม
character อะไรที่เราต้องเล่นแล้วก็ยังต้องเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายฉะนั้นมุกก็ดีใจที่ทุกวันนี้แฟนๆทุกคนก็พยายามเข้าใจในมุมมองการทำงานมากขึ้นว่าอ่ะอันนี้คืองานเนาะก็ปกติค่ะอย่างที่บอกว่าเราไม่มีอะไรเราก็แบบชิลๆใช้ชีวิตปกติ
อืม มันต้องมีเลิกมียามมาที่แบบว่าจะให้ทุกคนได้เห็น
เปิดตัว
เออเริ่มจากติ่งหูหางคิ้วหรือว่ายังไงหรือว่า
เลิกเปิดตัว
ตลอด10 ปีไม่เคยมีเลยนะคะ
อีโมจิ
โอ้
พี่
ก็ใช่ไงพี่เลยตื่นเต้นไงพี่แค่เสียงในหัวพี่แค่ถามว่าเออความรักเป็นยังไง
ใช่ไง เมื่อไหร่นะ
หนูว่ายากมากด้วยนิสัยตัวหนูเพราะว่าหนูแค่เป็นคนแบบ
อ่าใช่เข้าใจ
นี้จริงๆถามว่า จะมีอะไรภาพหลุดอะไรอย่างเงี้ยจากคนอื่นอะหนูไม่ได้ซีเรียสนะคะหมายถึงว่าที่เจอข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจากตัวหนูอะหนูอาจจะต้องแบบยาก
introvert หน่อยๆอ่ะ
นะคะ
เราเป็นคน introvert หน่อยๆที่แบบว่า
introvert จัดเลยค่ะไม่น้อย
เออเออ
<laughs> ใช่ อยาก
ก็รอลุ้นกันต่อไป
รอลุ้นเลย
พี่ลุ้นได้ใช่ไหมพี่ลุ้นนะ
ลุ้นได้
ดูนะ
โอเค
ลุ้นได้
อ่ะพี่ถามละครเป็นยังไงบ้างละครความร่วมมือกับใคร
กับใครกับยามอง
อ๋อทวินร่างฉันวิญญาณเธอตอนนี้ก็ถ่ายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวจะได้ชมวันที่30ตุลาคมนี้แล้วทางช่องวันก็เป็นโปรเจกต์ที่เล่นเป็นแฝด ก็เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่เล่นเป็นแฝดรู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยากมากๆสำหรับตัวมุกเพราะว่าคือ character มันค่อนข้างยากและตัวเราก็ไม่เคยเล่นบทนี้เราเลยอยากแบบ เราอยากทำให้แฟนๆทุกคนเชื่อแล้วสนุกไปกับมันก็เลยต้องเรียนรู้เพิ่มเยอะมากๆไปเรียน acting เรียนอะไรต่างๆก็รับรองว่าสนุกค่ะก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตาม
ความเป็นแต่พอกลับมาเล่นกับเข้มเรื่องนี้พอเราถ่ายจบไปแล้วมันคิดว่าเคมีเคใจที่หลายคนคาดหวังมันเป็นยังไงบ้างมุกมองยังไง
อันนี้ก็จะเป็น เคมีที่ใหม่สำหรับมุกคือปกติเราจะเจอมุกเข้มในแบบที่อ่ะเหมือนโซ่เวรีเราก็จะมาแบบรักแบบ love แบบอ่ะมีตบมีจูบแต่ว่าในเรื่องของทวินนะคะมันจะเป็นความรักที่ช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันแล้วก็ รักกันได้ support กันช่วยเหลือกันให้แบบ
ไม่ได้ค่ะ
ให้มันไปในทิศทางที่ดีค่ะก็จะเป็นความรักที่ให้กำลังใจ เหมือนให้กำลังช่วยให้กำลังใจกับตัวละครว่าแบบเขาจะรักกันเมื่อไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนเดิม
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่
ค่ะโอเค28ตุลาคมนี้ค่ะ
เออ เลิศ28จัวเนาะ
ไม่รู้
ย้ำอีกทีอ่ะย้ำอีกที
ค่ะทวินร่างฉันวิญญาณเธอนะคะเสนอให้ชมเป็นตอนแรกในวันที่28ตุลาคมนี้ค่ะ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
ขอบคุณค่ะมุกดา
insert ค่ะ insert ไม่ได้ยิน